ผมร่วงช่วยได้ วันนี้ช่องวันละนิดจะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆ คนต้องเผชิญโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นหรือเจอความเครียดในชีวิตประจำวันมันคือปัญหา ผมร่วง ค่ะ เพื่อนๆ คนไหนเคยสังเกตว่าผมของตัวเองเริ่มบางลง หรือว่าต้องเก็บเส้นผมที่ร่วงอยู่ทุกครั้งที่สระผมหรือหวีผมบ้างคะ อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาแชร์ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลและป้องกันปัญหาผมร่วงที่สามารถช่วยได้จริง ๆ ค่ะ เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่าสาเหตุของผมร่วงนั้นมีหลายปัจจัยตั้งแต่พันธุกรรมการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนความเครียดการขาดสารอาหารไปจนถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับเส้นผมของเรา และไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรการดูแลและแก้ไขปัญหาผมร่วงไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไปค่ะ เริ่มจากเรื่องของอาหารก่อนเลยนะคะการรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนโดยเฉพาะโปรตีนเหล็กและวิตามินสำคัญๆอย่างวิตามิน B วิตามิน E และไบโอตินเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะเส้นผมของเราต้องการสารอาหารเหล่านี้ในการเจริญเติบโตเพื่อนๆลองเพิ่มอาหารประเภทไข่ปลาถั่วและผักใบเขียวเข้มลงในมื้ออาหารของตัวเองดูนะคะแล้วจะเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอน นอกจากอาหารแล้วการดูแลหนังศีรษะก็สำคัญไม่แพ้กันเพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีรุนแรงหรือการใช้ความร้อนในการจัดแต่งทรงผมมากเกินไปการนวดหนังศีรษะเบาๆในขณะที่สระผมสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมได้ดีทีเดียวค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าผมร่วงมากผิดปกติหรือบางลงอย่างเห็นได้ชัดไม่ควรรอช้าควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมหรือแพทย์ผิวหนังโดยตรงเลยนะคะ การรักษาในระยะเริ่มต้นมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการปล่อยให้ปัญหาลุกลามจนยากจะแก้ไข อีกหนึ่งวิธีที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อยนักคือการใช้สมุนไพรธรรมชาติช่วยค่ะเช่นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันโรสแมรี่หรือแม้แต่การใช้ว่านหางจระเข้นี่ก็เป็นวิธีที่ได้ผลดีในหลายๆกรณีทั้งยังปลอดภัยและไม่ทำร้ายเส้นผมของเราอีกด้วย การรับมือกับปัญหาผมร่วงอาจจะดูน่ากังวลในตอนแรกแต่ถ้าเรามีการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและใส่ใจในรายละเอียดเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นผมของเราสามารถกลับมามีสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ อย่าลืมว่าความสม่ำเสมอในการดูแลเป็นกุญแจสำคัญเพราะเส้นผมต้องการเวลาในการฟื้นตัวแต่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเองแน่นอนค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องปัญหาผมร่วงกันไปแล้วถ้าเพื่อนๆชอบหรือมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์หรือกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆในครั้งต่อไปนะคะขอบคุณที่ติดตามจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ